อ้าวน้องสาธิตมาเช้าเร็วกว่าเช้าเราว่าไข่
สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
เลย มานี่มานี่ เช้าแล้วไข่
นั่งอยู่
ยังอยู่คือมาอะไรจ้ะ ฮะ
มาได้เลยนั่งงูบินเลย
ฮะ
มาได้เลย
เช้าเรียบร้อย
เลย
เช้าแล้วเอ้ยแบน ป้ากองปากคือมัวแฮะ
บู
แม่จะหู้หรอบ่
บูเลย
ฮะ
บูเลย
อืม
เอาไปกินหมากมังกร แบบ
หมากมังกรอยู่เส้น
ไอ้นี่
เฮือนแม่ตัวนะ อืมอืมมานอนเฮือนกับเอ้ยแบนบ่
เลย
อ๋อแล้วอะไรลำหน้าแล้วเลย
เจ้าได้
แล้วเลย อ๋อคือมาอยู่กับแม่อ้วนซะแล้วเลย
ไปจัง
อืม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 กินได้ค่ะ
นั่งอยู่ เออบ่ได้เก็บกิน
มีแต่ข้าวปากอะ มีกับ ชวนแม่ตัวไปตลาดแม่ตัวบ่ไป
เราไปหลับไปละ
แม่ บ่แม่ตัวสิไปเผาน้องไงดีอยู่สวรรค์
ทำไมเจ้าเลยค่ะ
ป้าอยู่เฮือนนี่ละ
เจ้าไม่ไปบอก
บ่อยู่เฮือน
เอาเป็นยังไง
อยู่เฮือนนี่แหละน่ะ ป้าไปแล้วไผสิเกลือเข้ามาป้าบัด เอาขนมบ่
ไป ไปไปเฮิงเดอะบอกปะ
หืมอุ้ยฮอนแหลบไปอยู่ห่มลูกละอยู่ห่มหูเรือป้าลงไปหลินน้ำเอาว่าขนมป้าจะเอาให้ เอาขนมให้ร้านก่อน มีอยู่ว่าขนม อืมเพิ่นมาเอามีนะแม่เพิ่น
อยากกินอยู่ตำ อยากกินตำ
อยากกินตำ ตำมาเลยป้าบ่ได้นั่นเอาขนมเนี่ย
อยากกินตำหรือเปล่า
อยากกินตำตำยังมีแต่หมังหุ่งนะในสวนนะไปชูเอาละ ชูเอาละ อ่ะ โอ้ขอบใจกับโบเป็นบาทนี่
อืม
ตอนเดี๋ยวเงินน้ำปลา เอาไปเอาไปเอาไปเอา อ้ามีกระเป๋าบ่นะ
กระเป๋า
ป้า
โทรศัพท์
ป้าตะ ใส่กรอบ
ไปแล้วไปฮอดหน้าจะดีแล้วดูเด้อ
ไป เลย
ฮอดหน้าเฮาเด้อ ต้องไปกินยา
<laughs>
อย่าไปช่วยอะไรวะ
จ่ายอยู่นะ
อย่าไปอันดินบ่อนยุ่งหลายดูไหม อากินแม่งุนกินบ่ เช้าแล้วหรือว่าไข่เนาะ กินได้อยู่หรอก
เช้าแล้วบ่ไข่นะ
เช้าเลย
เช้าแล้ว ให้คือบุกินแอปเปิ้ลไม่บอกนะ
เช้าเลยกินได้กินแล้ว กินแล้ว
หมักเดียวครับ
บอกเลยกินหมากเดียวมันสิจักแซะ เอาใส่ถุงไปกินบ่เอาไหม เอาใส่ถุงไปกินก็ได้ ใช้น้ำเปล่าลงมาให้มากินเอา
เอาลูกอ่ะ กินตัวนี้
เอานะไหม
เอา
<laughs>
แล้วแม่สิรับโทรศัพท์
มันก็มาบอก มันเกินไปจ้ะ
แต่หน้าดีๆเด้อจะแวะใส่เด้อ
มันแบบ
เดี๋ยวพากันไปดินน้ำเด้อ เศร้าเด้อบัดนี้เด้อ แม่บัวลำหน้าแล้วจังมือแล้ว
อืมวัน
แล้วว่านี่
มันบ่
เป็นบ่หมักแตงแล้วนะ
ไม่ซื้อหน่อยเนาะ
เป็นหมากแล้วบ่
เอ้ยเอาไปแล้วทีหลังรักปิดจะละ
บ่ เฮ็ดปวกออกบ่ เฮ็ดปวกออกบ่แม่ตัวไล่บ่ บ่ฮู้ติ
อันนั้นงบวันนี้เราไปหาหอย
กินแม่ หาหอย หอยหอมบ่
ไป หอยอันนั้นหาอะไร
หอยเนี่ย
มันเป็นนะหา
อ๋อ
หอยคือบนขายหาอะไร
ได้หลายบ่
คือจะซื้อมามันไตหาอะไร
อ๋อ
ไล่ถุงนึง
อืม กินไหมครับท้อง โทรศัพท์ลูกหลานไพ่โทรมานะ ไพ่โทรมาหานะ อืม เป่าโทรศัพท์ก่อน
ไม่บัว
ใช่คือ ไพ่โทรมานะ
ไม่บัว
แม่บัว
เมียง
มึงอยู่เนี่ยดิ
เขาอยู่เขาอยู่พี่อยู่กันแม่เขาพี่ อีกอะแซ่บ
อ่ะโอ้มึงมึงเลยฮะฮะ
อยู่เฮือนพี่ท่านน่ะไป เฮือนป้าจ่อยวะ เฮือนป้าจ่อยนะท่านน่ะไป
อันนี้ทุกแซ่มันให้น้องกินนี่เลยมันไห้
ว่าแนวเจ็บๆอย่างนี้แนวเจ็บ
จำมันวะ เห็นไหม ฮะ ดีว่ากระตูนมันตา
แล้ว ขอมันเป็นบาให้
เอาตำแหน่งเอาไปเนี่ยได้
กินว่า
ตอนนี้ เฮ็ด
บ่มี
อยากคำว่าได้แบบตำโป๊ะ
เข้าไปว่าอีกใต้คลิปอยู่ ขอแบบว่า ไก่อวบ กินได้แซ่บๆคนว่ะ
ๆบ่มีแล้วแต่เฮาอยากยังบ่มี กับข้าวบ่มีหยัง มีแต่ไข่หน่วยเดียวน้ำเพื่อนค่ะ แต่บุญกับบ่อยู่
เอาไปให้
ก็
เราขึ้นเนื้อ
มันเป็นเวลานี่นะ
ขึ้นไปเนื้อขึ้นไปหาหน่อไม้
ขึ้นไปอ่ะ
ขอเดินเลย
ไปเมื่อวานนี่เด้ ไปเมื่อวานนี่
ตามไม่ก็ โอ้แซ่บ
เอารถใส่ถุงลงละเอาไปกิน
แซ่บ เราอยากอะไร มันหวาน
ใช่บ่ได้มีหมวกมีหยังบ่บ่ฮ้อนแดดบ่ไปนานะแล้วแล้วลำนานะ ปะ
ได้แล้ว
ยังยังบ่แล้วอยู่พวกได้อยู่ค่ะ
ฮะจะชิบบัตรแล้วนี่โอ้ยตัวป้าแล้วบัดนี้
เอาเร็วเร็ว
เอาแล้ว อากาศมันหนวดระหว่างนะ
อืม
อ๋อ <laughs>
กายงวด
อืมยังบ่แล้วว่าลุงหนวดนะ
เฮ้ย
ยังอยู่
กินถั่ว
บ่
ไปนอนตลอดดิ
มื้อนั้นแล้วจักเราจักเราขี่รถมาจักเป็นหยังคือว่ารถเพ่บ่เดี๋ยวเรามาขอเงินนำตะบุญมื้อนะ
เอา รถข่อยเมื่อรถข่อยถิ่มรถข่อยยังตายตัว
<laughs>
เบิดดินเนาะ เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปเพลงแล้วมันเบิดเท่าใดมันมันเอาให้เท่าใด
จักเราเห็นแต่ว่ามาขอเงินแต่จักให้แต่เราไม่ได้ถาม อ่ะอ่ะ สวยเติบไปได้สาธิตเด้อนี่ฮ้อนแดดได้ไปนาน
แขกก็
ฮ้อนแดด ฝนบ่ได้ตกบ่ คืนนี้ฝนตกอยู่ได้
ตกอยู่ ตกอยู่ว่า
อืม
ขอที่
ถ้าแม่มึงไปนั่นไปได้จ้ะ
ยังท่านละไป เพิ่นมาแวะอยู่เฮือนนี่
แม่แบบปะฮะ
มึงได้ขี่รถยัง
แม่
จัก ขี่รถประตูเตียงพอแล้วประตูไปชงมาจัก
เออ
ยันประตูไปชง
สบายฮะ
ไปน้ำกันกับแม่เจ้านะ
เจ้าก็ไป
บ่เฮาบ่ได้ไปเฮาอยู่เฮือน ไปป้าเฮือนบ่กูคนหลายมันจังไดขี้ลักหลายซับ
เอา อยากมาเลย
เห็นบ่รถจักรบ่ต้าจอดอยู่เฮือนแท้เขายังลักเอา
ก็ตายให้นะ
บ่ต้าเฮ้ย
คอยว่าเขาคอยว่าเขาพุดรถไม่ได้นั่นนะเขารถพุดรถจักรบ่
เขาลัก เขาลักรถ รถจักรเราเฮีย
จ้า เรียนอยู่
เมื่อยอ่ะ
ช่องชามมือนี่แหละ
เรียนอยู่ว่า รถไม่ได้ว่า
รถใหม่ช่างรถเขาเฮียสิว่าโพดรถใหม่แนวจักร
สี่เด็กอย่างละ
เอ๊ะมากินมันเช้าไข่หลายมื้อแล้ววะนี่นะ
ถ้ามันไข่หลายมื้อแล้ว
เออยันว่ากินหันกินนี่พิษสิดอก ฮะเอาหมักไหม่กินยันว่าพิษมาหยังเช้าเช้าเลยไข่อยู่หรอกจ้ะ
ฮะ
ตาละว่าเนี่ยกินก็บ่กิน
<laughs> โอ้ยหลานเอ้ย
ยังกินก็บ่กิน
กินข้าวแซ่บแต่ทิศ ยังจางยังบ่ปากนะ
หาลูกกินหมูกระทะน้ำกลางลูก
เมื่อกินหมูกระทะมันจาง ปากตกไข่อ่ะ
เขากินน้ำจิ้มวะ
จาง
จำได้
จิ้มจิ้มจิ้มเข้ามา
อืม
กินกับปะ
ยังจางคือเก่า
ก็จางได้ปะ
จางคือเก่า อืม
แล้วแต่เอาความเผ็ดใช่ปะ
แซ่บเฉยติ
แค่บุเป็นเนี่ย แล้วก็หนักก็กินได้เลย อีเมนว่า
พากันไปหน้าจับเจือด้วยอย่าพากันไปแวะดินน้ำดินในเด้อไข่ยุงลายยังไงช่วงนี้มีแต่คนไข่ช่วงนี้นะ
ไข่เนี่ยแต่ข่อยยังไข่
อ่า
พอเอ พอกันกินยาอาจนหมดละยาที่ไฟฟ้ากินชื่อมากับมันหน่วยเวรเมื่อแล้วก็กินจนหมด
มีแต่คนแบบทุกคนไข่ไปทางไหนก็เฮาจนบ่กล้าไปทางไหนก็ญาติ
ไข่แต่ก็ไข่ โต เพราะไง
มากระเช่าค่ะ
กินยาจนหมดไข่อยู่ เหมือนยาบักพริกเบิ้งเงินน่ะค่ะ ยาบักพริกเลย
เพื่อนป้าก็เบิดแล้วที่ได้มี เบิดแล้วจำมาเบิดป้าสิเอาให้แล้ว
ไปเจอเมื่อมาหลบเบากระโตงเฮ็ดแต่ว่ายาบักพริกนี่เบิ่งกูกินเบิ่งว่ะ
<laughs> กินยาหมอเนาะ
เออ มึงเฮ็ด มันคือบ่กินได้บ้างว่ะพอกินแล้วเชื่อเมื่อมาหลบเบากระโต
อืมฮอนแดดแท้หำนี่ ไปพากันไปนะแม่ฮอนแดดจำสิอยู่เฮือนบ่ ฮะ อยู่เฮือนน้ำป้าบ่ฮอนแดดจะ
เขาพูดรถจักรบ่เขาพูดรถใหม่
ทอนดำหน้าแล้วเลย
นั่ง
โอ้ยยังคือบ่อยู่เอาน้องค่ะ บ่เอาน้องให้เจ้านางดำหน้า
ไป ประคอน
เออ
ประคอนเดี๋ยวเขามากัน
เออ
เออประคอนที่เรียนเขาเรียน
รถแต่
บ่ทอนคือเกรดทอดเทือนป้าบ่
เบิ่งไทยเป็นหูปะ ชนะก็ลูกเลย โอ้มัดก้าชนะไงนี่ เป็นโรครับจ้างแล้วก็ มัดได้สองพัน
เฮ้ยจะไปแข่งแดดได้ เนาะเงินแม่เจ้าก็เอาให้อะ อย่าไปเลย อย่าเป็นไข่อีกเนี่ยอีกอุ้ย
มันถือว่าแสนหนึ่งมันมันวัดจะบ่ใช่
เบิดแรงเงินแสนหนึ่ง
ไม่อยากซื้อ
บ่อยากชื่อ แม่นบ่มีบ่
ไม่รู้ น่ะ
ยังอยู่ดิ
ไปจังหวัดอีกตัวนี้ ไปแล้ว
พากันไปหน้าจับเจือไปหอดหน้าจับเจืออย่าเผากัน
แม่เขาแบ่งให้มันกู้เขาอยากกินกำมีเขาก็ต้องหาชนะกำให้กิน
เรียน
กินกำ
มันบ่ได้แม่นมีตำได้นี่
เฮ้ยเอา
เรียน
มือมือกำเนื้อ
อีแบนอยู่หันว่าจ้ะ
อืมไปปะเอา
อีแบนไปบ้ามั้ง
เออ
เป็นอย่างมาหาแม่เพิ่น ไปแบนไปละ
อ่ะ ยังอยู่กับพ่อ
เออ
มาพี่น้องเลย ดานกันสรุปสิไปหน้าได้อยู่เฮือน
เดือน
อยู่เฮือนน้ำไผ
เดือนเป็นไร
<laughs> แม่บ่ได้อยู่ได้มื้อนี้
เออ
เดี๋ยวยังไปพากันไปซื้อมีเฮือนน้องเซอร์มาตำกินก็ได้จำอยากอะ อยากอีดอบ่ เจ้ากินอะไรคะเจ้าอยู่นาน
กินอ่ะ
กินจำนะ
กินแล้วก็ได้กิน
แล้วป้าตำให้กินก็ได้ มาไปซื้อมีเฮือนน้องเซอร์ มีให้ไม่จำมาไว้มี
เขาไปเบิ้งเอาไปเบิ้งคลิปนะ เบิ้งเลยตามโป๊กโป๊กโป๊กมาโดดเดือดนะเนาะ
ให้ว่าตัวชีนอนอยู่นี่บ่หรือชีนอนอยู่ไสแมลง
บุ
แม่ตัวบ่ได้มาเลย ขอกุญแจนะแม่ตัวเมียนก็ได้ อืมแม่ตัวไปยันมาแล้วนอนอยู่พุ่นก่อน้
เย
มานอนเฮือนป้ายันมาตัวบ่นอน นอนห้องป้า นอนยามใดตัวก็นอนบ่หลับ ยามใดตัวก็มีแต่ลุกบ่คักบ่คัก
ผลิตป้าวันนี้
ไปขอกุญแจนะแม่ตัวเมียนเด้อ ว่าเฮาอยู่เฮือนสิดอก หมอทอนก็บ่ไปเอาน้องโอ้ย ให้เจ้านางลำหน้า ลำหน้าเป็นอยู่บ่ หึ
พอแบบจะลุกกะ
ได้ก็ยกกะ บ่กะได้ก็ดีแล้ว
ตอนที่มือนั่ง คนดำงามเนาะ
ไป
อันนี้
อาทิตย์ บ่ลำบ่เป็นก็หัดดำเอาแล้วบ่ หัดดำงามๆเอาแล้วบ่ ใหญ่เลย สักหน่อยปีหน้าปีฮื้อใหญ่เป็นบ้าอยากได้เมียนี่ชอบมึงนี่ <laughs> แม่ตัวโทรมาดินน้ำอยู่บ่
ทำไม
อืมเห็นบ่น้อง
เป็น
ยิงบ่ทุกผู้ชายน้อง
นี่
อืม ทำแรงแถวนางมาบ่แรงอ่ะ
เอาจัก
ยำแถวนางมาแล้วสิเป็นเมื่อนอนอยู่พุ่นบ่
นะคะ หลังจากเขากับเพื่อนนอน
นอนอยู่เฮือนสายทิพย์บ่ คือผลสิตกนี่แหละ อยู่เฮือนจะพากันไปใส่ได้ ป้าบ่ให้ไปใส่ได้ ไปดินน้ำดินในป้าบ่ให้ไปฉันอยู่เฮือน อยู่เฮือนคืออยู่เฮือน ดินบ่เหมาะแม่แม่อยู่จำอยู่เฮือน ป้าบ่ให้ไปแบบว่าไปดินหันดินนี่ นังเถื่อบ่มาป้าจะไปหาไสจ้ะ ไม่ได้กุญแจ
ยังแม่
ฮะ
ทางอีเมเม่นบอก
ขอกุญแจเมียนน้ำแม่ว่ะ
ยังอยู่
ยังไม่ทันนั่นติ
ยังหมดเอา
อยู่เฮือนขอกุญแจมเราเมียน อยู่เฮือนป้าไม่ได้ให้ไปใช้ได้ทิศอยู่แต่เฮือนได้ ไม่ได้ให้ไปได้ <laughs> อยู่เฮือนป้าจิกลางมุ้งให้นอนบ่ ยันยุงครบ อยู่บ่
อยู่
อยู่
มันบ่มีไผไปเนาะ
มันมีละ หรือว่าอยากไปหน้าบ่ หน้าป้าบ่ ไม่ได้ย่างไปอ่ะ
นั่นแหละ
กินหมากองุ่นพี่น้อง สองมื้อนี่แหละน้องบุญกินเมื่อวานนี่กับบุเบิดมื้อนี้ยัง
เสียลุงอ่ะ
ลุงขึ้นเหนือ กินหอดแล้วบ่
เออ
หอดแล้วอ่ะ
เสียน่ะ
หลุดลมตดแล้วบ่
กลมร้อยเนาะเดี๋ยวจะเดือยครับ
ฮะ
จะเดือยครับ
เรื่อยๆครับเด้ ด่านก็บ่มาใกล้แล้วอะ เราก็กินหอดคือกันด่านทางบ่มา เราถามอยู่สายทิศเช้าแล้วบ่ไข่นะ จักอยู่หน้าผัว เราถามถามพอมันเด้อวะพอมันไปเรื่อยอ่ะ
ไม่ใช่นะ
อ้าวพอเจ้าไปหน้าไปหาเจ้าแล้ว ป้าบอกให้ลุงบุญไปถามพ่อเจ้าว่าเจ้าเช่าไข่แล้วบ่ ป้าโทรหาป้าบัวกับบ่ติดตอนนะ ป้าสิถามมาทิศเช่าแล้วบ่ อีดาอีดาไข่เช่าเลย ไข่บ่อีดากะ
ใคร
อืมมีแต่ผู้ไข่แม่บัวกับไข่ ใจทิศกับไข่ <laughs> ใจทิศไข่ก่อนหมู่ ต่อมาก็เอ้ยแบนต่อมาก็อีดาบ่ ต่อมาก็แม่บัวคนสุดท้ายบ่
เลย เจ้าแล้วไงเอา
เช้าแล้วติ โอเคพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปก่อนจะไปหากับข้าวให้ลูกให้หลานกินก่อนจักสิมีหยังให้ลูกให้หลานกินเนาะ
ยังบ่อยากเนาะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาเมืองคลิปป้าจ่อยเนาะ
เอ๊ะกลัวเรียก้
ไปแล วกล่าวก็ว่าสบายด
สบายีดีป้าลุง
สบายดีปะลุง
โดย